คาถาบูชาพระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง นะเมตตาจะมหาราชาเทวี ราชบุตราบุตรี สมณพราหมณ์ชีทาสาทาสี กษัตรีทายะราชอิทถี นารีสัพพะเอหิมุชิสัพพังสัพพะโกธัง วินาสสันติ ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมานุตตโม ปิโยนาคะสุปิบินสิยัง นะมามิหัง วิกลิงคะเล